เวียงเพิ่นแฮงกะแต่เกียมใส่ผูกแขนไปแต่เดือนแล้วพุ่น <laughs> สิขึ้นเฮือนใหม่ว่าซั่น
ทางไอ้เวียงนั่นบ่ กาเกียมไว้
กาเกียมไว้
เกียม
อันพากันไปโรงหมอแล้วบัดนี้
ผายผู้แคน
กลายไปห้านหนึ่งแล้วเขาเจ้าขายใส่ผูกแขน
โอ
และอัน
้
ผู้เอื้อยนี่ละย่างกลายไปแล้วแล้วเพิ่นเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่ก่อนว่าทางนี้ละย่างกลับมามีหยังว่ะ
โดย
เอานี่ใส่ผูกแขนงามได้เองสิซื้อไว้เพิ่นว่าได้แต่สิซื้อไว้เฮ็ดหยัง
โอ้
เอาบัดขึ้นเฮือนใหม่
กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยโดยเอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านของน้องนุ่งน้องเดือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยกับมื้อนี้ก็ถือว่า ได้ขึ้นมาทาง ครอบครัวของน้องๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เนื่องจากว่ามีทาง พระอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพิ่นสิมาเยี่ยมยามทาง สองครอบครัวของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยก็ <coughs> มาพบทีมงานเลยพี่น้องเนาะก็ทางบ่าวแสนเพิ่นก็ มานำหลังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวบุญเผยขี่รถทางบ่าวแสนเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บ่าวแสนเพิ่น นั่งรถมานำพระอาจารย์พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโอ้ยมาแล้วก็ฮอด เฮือนของน้องน้องเดือนกับฝนสิตกอีกเลยพี่น้องเอ้ยโดยก็ถือว่าหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะที่บ่าวบุญเผยกับทีมงานบ่ได้ขึ้นมาหาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โดยมามื้อนี้ก็โอ้เย็นแน่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดยจังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าบ่าวบุญเผยมา บ่ได้มาหลายมื้อก็เป็นจังใดมาจังใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ว่าซั่นเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาทางหาทาง น้องเดือน หรือว่าไอ้เวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้าผัก นางตู่เพิ่นคืองามแท้เนาะพี่น้องเนาะ ป้าใส่แกง <coughs> หั่นแกงนี่เนาะ คือสิคักพี่น้องเอ้ย ผู้ทางอื่นเอ้าเพิ่นนั่งอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง พี่ เพิ่นนั่งอยู่พี่ได้สบายดีเด้อเด้อกับน้องเดือน โอ้เพิ่นมานั่งซุ่มแซวกันอย่างเด้นี่เนาะ นั่งได้อยู่ว่าตังนี่เนาะ
นั่งได้นั่งได้
โดยบ่ได้เห็นกันหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็แต่ว่า ทางเอื้อยเพิ่น พาแม่ตู้เพิ่น ลงไป
โรงหมอ
โรงหมอบ่
โดย
ก็คือตอนนี้ก็มาแล้ว
โดยมาแล้ว
เป็นอะไรอาการของเพิ่นน่ะ
อาการของเพิ่นบอกกาไข้แน่แล้วแต่ก็ยังบ่หายขาด
ยังบ่หายขาด
โดยเพราะว่าเพิ่นเป็นหลายโรคหั้นนะ เพิ่นเป็นโรคเบาหวานแน่แล้วก็ความดันแน่ไขหลังแน่
โดย โอ้ แล้วจักมื้อเอ่ยลงไป
ลงไปได้5 มื้อ
ห้ามื้อ
โดย
เออ ห้ามื้อพู้นใดพี่น้องเอ้ยเนาะเกือบทิศพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ ก็มื้อนี้ก็ถือว่ามาฮอดเรือนฮอดชานแล้วเนาะ
โดย
มื้อนี้ก็ถือ ทั้งน้องเดือนก็ออกมานอนพี่บ่คือว่าเมื่อนอนอยู่เรือน
มื้อนั้นอยู่เรือน
อ๋อคือเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
โดยเที่ยวไปเที่ยวมายังนอน
โดย
อืม
บ่ได้เพราะว่าแม่ตู้เพิ่นยังบ่หายขาดหั้นนะยังบ่ไข้หั้นนะแบบว่า
อืมยังบ่ไข้เนาะ
โดย แต่ก็บ่มีเงินแน่แล้วก็อีหยังแน่หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ท่านหมอเพิ่นให้มาพักฟื้นอยู่บ้านต่อ
อ่า
เพิ่นจัดยาให้อิหยัง
อ๋อ แบบคือเรา แบบไปพู้นน่ะคือแบบได้เสียค่าห้องค่าหยังบ่
โดยได้เสียค่าห้องปกติหั้นบ่ได้เสียปกติอยู่ห้องรวมแหละไปฮอดมื้อนั้นหั้นคนไข้เพิ่นหลายคนไข้เพิ่นหลายแล้วห้องรวมหั้นเต็ม
อ๋อ เต็ม
เต็มแล้วเพิ่นก็ย้ายให้ไปอยู่แบบว่าจัดให้ไปอยู่ห้องพิเศษอยู่ห้องพิเศษโดยจัดให้อยู่ห้องพิเศษแล้วก็ได้เสียเงิน
อืม ห้องพิเศษเลย เออ คืนหนึ่งเท่าไหร่เอื้อย
คืนละแสน
คืนละแสน
โดย
อ๋อคืนละแสนนะพี่น้องเอ้ย เฉพาะว่ารวมทั้งกลางเว็นกลางหยังได้บ่
โดย
มื้อละแสนเนาะ อืม กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่ทางน้องเดือนเอื้อย
กินแล้ว
พี่น้อง
อ่า
อะ
กินแล้วกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
อ๋อทางน้องเดือนไปหาเองบ่
โดยไปกันนะสาว
ไปกับน้าสาว แบบเอื้อยนี่บ่
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า ได้ฟังเอื้อยเพิ่นว่าแล้วก็ถือว่ามาฮอดเรือนแล้วเนาะแต่ว่าอาการเพิ่นก็
โดย
ยังบ่ทันได้ดีขึ้นปานใดเนาะ
โดย
โดยคือกินตอนนี้คือแบบมาก็กินยาไปนำแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
อืมโดย
กินยาไปนำต้องได้วัดน้ำตาลทุกมื้อ
คือวัดน้ำตาลนี่แบบมีแบบ แพทย์แบบประจำบ้านบ่คือว่าเราวัดเองเราบ่
วัดเองเพราะว่าไปฮอดมื้อนั้นเพิ่นเว้าว่าในโรงหมอแบบว่าบ่มีของเครื่องวัดน้ำตาลอิหยังหั้นนะกวดน้ำตาลแล้วเพิ่นให้ซื้อเอง ก็ต้องได้ซื้อมื้อนั้น
อ๋อ ซื้อเองเรา
โดย
อื
ซื้อแล้วมาวัดอยู่โรงหมอแล้วก็ท่านหมอเพิ่นบอกเพิ่นสอนวิธีวัดว่าต้องวัดทุกมื้อแล้วก็ต้องจดบทในบทบันทึกไว้
ม โดยโดยโดย
ถ้าสมมุติว่าน้ำตาลผิดปกติ ก็ต้องไปหาเพิ่นกลับไปหาเพิ่นเพิ่นว่า
ลง ลงไปหาเพิ่นอีก
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า <coughs> คลำนำแน่แหล้วเนาะ
โดย
โดยโดย เป็นจั่งใดน้องเดือน คือหน้า <laughs> คือแบบเศร้าๆแท้เนาะเนาะมื้อนี้เนาะแกงหน่อไม้บ่แซ่บบ่เนาะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บเพิ่นว่าเนาะ ก็คือแบบทางน้องนุ่งเพิ่นก็บ่ได้นอนน้องเดือนก็บ่ได้นอนบ่
บ่
คือว่าคือพากันเข้านอนเรือนเบิด
เข้านอนเรือนเบิด
เพราะน้องๆเพิ่นก็นอนบ้านปกติของเพิ่นอยู่แล้วหั้นนะโดยเพราะว่า
อืม ปกติบ่ อ๋อ
น้องเดือนหั้นหากะเข้าว่องเม็ดตู้ของโรงหมอนี่แหละ
อ๋อ อ๋อคือบ่มีแบบผู้ใดอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ถ้าว่ามีก็มีแต่ลูกไผ่เพิ่นหั้นแหละมีแต่ลูกไผ่เพิ่นผู้เดียวแต่ก็ช่วงนี้จำเป็นก็แบบว่าเราก็ผู้เฒ่าแน่ก็ต้อง
แม่น
แล้วก็ป่วยแน่แล้วก็อยากให้ลูกเต้าเอาใจหั้นนะ
โดย แม่นแม่นเนาะ
เอื้อยเวียงเราก็บ่อยากเข้าปานใดแล้วเพราะว่าอยู่พี่กระตูบแต่เราก็เป็นของของเราเองหั้นนะ
เออ อ๋อเป็นห่วงนี่แน่เนาะ
อยู่พุ่นมาเป็นเฮือนของน้องไผ่หั้นนะ
อ๋ออยู่เรือนนั่นบ่
โดย
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย แล้วได้สิเอื้อยมื้อนี้คือว่าได้ยิน ข่าวดีข่าวดีหยังน้อมื้อนี้เนาะ
<laughs>
คือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่บ่
โดยมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นโอนเงินมาให้ใส่หนี้ให
อ่า โอ้้ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะโดยดีใจนำเอื้อยหลายๆเนาะ
โดย โดย
ผู้ใหญ่ทางใดเอื้อย
ผู้ใหญ่ทางปากเพิ่นแหล้วฝั่งไทยเพิ่น <laughs> โดย
ฝั่งไทยบ่โอ้ดีใจนำจ้ะพี่น้องเอ้ย เออเพิ่นฝากเงินมาให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
พอได้ ใช้หนี้ใช้สินเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ใช้จ่ายนำครอบครัวแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
เออทางน้องเดือนเด้ซะ <laughs> เออน้องเดือนคือบ่ได้ไปนำเลยบ่ตอนน่ะ
บ่
น้องเดือนเอาน้องบ่ได้ไปเอาน้องผู้น้อยผู้เตซินหัน
รออยู่ทางบ้านเนาะ อ่า อ๋อคือน้องผู้น้อยเพิ่นบ่ได้ไปนำ
โดย
ไปแต่น้องผู้นั้นเนาะ
โดยไปแต่เตโซ
อื ม ผู้อ้ายใหญ่น่ะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> ผู้น้อยบ่ได้ไป
โดย
ก็คือเพิ่น ยังน้อยเนาะผู้นี้เนาะ
โดย
โดยยันเมารถเมาลางหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือบ่ได้ไปเนาะ อืม ก็คืออยู่นำแม่ตู้ตอนนี้ก็คือลูกไผ่เพิ่นบ่
โดยแม่
ที่ว่า
ให้เพิ่น
พาไปเข้าห้องน้ำห้องในแหน่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้แหน่เนาะ
โดย โดย
เออคือทางเอื้อยออกมาพี่
โดยออกมาหาน้องแล้วก็
อ่า
ถ้าว่าบ่ปั๊มทีแรกก็ว่าสิบ่ได้ออกมาแล้วเพิ่นก็เบิ่งเห็นนอนอยู่แต่ก็เฮ็ดจั่งใดบ่มีแนวกินก็เลยพากันพาน้องเดือนออกมาหาน้อง
อ๋อ สิพากันแบบ มุกเอาอยู่แบบบ่มีไผไปหากินก็บ่มีกินได้ตอนแลงตอนหยังเนาะ
โดย โดย
ก็ต้องเปลี่ยนกันแหน่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
ผู้หนึ่งอยู่แล้วมือใหม่มาก็ผู้หนึ่งไป
โดย
ต้องจัดเปลี่ยนกันแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าอยู่ร่วมกันโอ้ยจำจะแจวบ่ได้เด้เนาะ <laughs> หากินมื้อให้ทางแม่ตู้เพิ่นนำแหน่พี่น้องเอ้ย
โดย
เออก็ถือว่ามื้อนี้ก็พากัน ซุ่มแกงหน่อไม้กันเนาะ
โดย
หน่อไม้ไร่บ่
โดย
เออไปหาแต่เช้าอีหลีจ้ะน้องเดือนเนาะ
โดย
<laughs> ถือว่ามานี่จนแกงเลยพี่น้องเอ้ย เออเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำเพิ่นที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากเงินฝากคำมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงแน่เนาะเอ้ยเนาะ
โดยดีใจแฮง
คือว่าใช้หนี้หยังเอ่ยนะ
ใส่นี่ได้ยืมตอน แตะกี้ตัวเองบ่สบาย
ตอนที่เอื้อยบ่สบายแม่นบ่อ้าวยังบ่ทันได้พอบ่
โดย บ่อันโตจำนวนที่แตะกี้แม่ป้ายืมให้หันพอแล้วช่วงมาแต่เฮ็ดเวียกวัง
อ๋อ โดยโดย
3-4 เดือนมานี่นะ
อื
แหละมาแต่พุ่นเพราะว่าตัวเองเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบัดมีแต่โอนมาใส่หนี้
ม โดยโดย
อันยืมตัวเองบ่สบายแต่กี้แล้วบัดนี้หันมาฮอดมาแต่เฮ็ดเวียกเงินเดือนเงินติดโต200,000แล้วมาได้สองมื้อสามมื้อ ตัวเองก็เป็นไข้ก็เลยยืมหม
อ๋อยืมู่เพิ่นก่อนเนาะ
ไปโรงหมอ
คือ อ่าคือว่าเพิ่นฝากมานี่คือสิพอบ่
ฝากมาแตะกี้ฝากมาแต่ว่า ไปหาเฮ็ดเวียกแล้วก็ฝากมาใส่หนี้อิหยังให้ พี่น้องปลดหนี้ให้แม่ป้าปลดหนี้ให้อิหยังหั้นนะแล้วบัดนี้เพิ่นแลแบบ
อื ม โดยโดย
บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ได้น่าจะเพิ่นบ่ได้ปลดให้จังวันนี้ยังคือเก่า
อ๋อโดยโดย เนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ต้อง ขอเอื้อยเพิ่นวิดหนี้วิดสินไวๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยบัดนี้บิดแล
โดย้
วบ่มีหนี้บ่มีสินแล้วโดย
วิดแล้ว โดยก็สิได้เก็บเงินเป็นของตัวเองเนาะสร้างสาครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
มีเรือนมีชาน เป็นจั่งใดชาน้องเดือนทางเรื่องเรือนชานเรา <laughs> ใกล้สิออกพรรษาแล้วเดะนี่เนาะ
โดย
อืม แบบ ตกลงกับสอกกับช่างเพิ่นเรียบร้อยแล้วบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่รู้อยู่
โดย
เออ คือยังเสายังบล็อกยังแบบ ที่แบบแถวโพนนี่ก็ยังบ่ทันได้ไปทางใดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อืม คือถ้ารอแบบเอาทั้งรถด้วยบ่ เอารถมาดันด้วยบ่
บ่ บ่
<laughs> เดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะเห็นไวเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองโดยเฮ็ดเอง โดย
อ๋อเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเนาะ เออคือออกพรรษานี่คือแบบกะเกียมเลยได้เนาะ
โดย
ยังหึงบ่นี่เนาะยังอีก
ใกล้เลยเด้
ฮะ
ใกล้แล้ว
ใกล้เลยเด้ใกล้ เดือนนี้ก็ยังจะค่ำแล้วเดือนนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้
ยัง เดี๋ยวนี้ก็ อ่า10กว่าแล้วเนาะ10กว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังอีกบ่โดนดอกเนาะ ใกล้แล้วใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเดือนเพิ่นก็จะได้ เห็นเฮือนเห็นชาติแล้วบาดนี้
โดย
โดย
<laughs> เห็นเสาตั้งเลยเด้นี่เนาะ
ทางเอ้ยเวียงเพิ่นแฮงก็แต่เกี่ยมใส่ผูกแขนไปแต่เดือนแล้วพุ่น
อืม
<laughs> สิขึ้นเรือนใหม่ว่าซั่น
ทางไอ้เวียงนั่นบ่ กล้าเกียมไว้
กาเกียมไว้
เกียม
อันพากันไปห้องหมอแล้วบัดนี้
ฝ่ายผู้แคน อ่า
กลายไปห้านหนึ่งแล้วเขาเจ้าขายสายผูกแขน
โอ
และอัน
้
ผู้เอื้อยนี่ละย่างกลายไปแล้วแล้วเพิ่นเอิ้นเฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่ก่อนว่าทางนี้ละย่างกลับมามีหยังว่ะ
โดย
เอานี่สายผูกแขนงามได้เองสิซื้อไว้เพิ่นว่าได้แต่สิซื้อไว้เฮ็ดหยัง
โอ้
เอาบัดขึ้นเฮือนใหม่ว่ะคนละว่าเฮือนยังบ่ได้ตั้งเสา
โอ้ <laughs> โดยพี่น้องก็คือทางเอื้อยเพิ่นกล้าเกียมไว้เลย
กายเกียมไปเลยคือสิดีใจแฮง
อ่าแล้วเพิ่นได้ซื้อบ่
บ่ได้ซื้อข่อยบ่ให้ซื้อข่อยว่าจะมันสิขึ้นลา
อ๋อเจ้าบ่ให้ซื้อ โอ้โห ยังดีที่ว่ามีผู้ห้ามเลยเนาะ <laughs> ถ้าบ่มีผู้ห้ามเพิ่นนี่คือซื้อแน่นอน
คันบ่มีผู้ห้ามเนี่ยก็คือสิซื้อแน่นอน
โอ้พี่น้องเอ้ย คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นนี่ อยากมีเฮือนของตัวเองแฮงดีพี่น้องเอ้ยเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือแบบ
โดย
สิกล้าเกียมไว้เตรียมขึ้นเฮือนใหม่เลย
โดย โดย
ไล่ดอกพี่น้องเนาะ ขอให้พังน้องเดือนเพิ่นได้ขึ้นเฮือนใหม่เนาะ มีเฮือนเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ย
โดย
โดย คือสิเอาหม่องใดน้องเดือนนี่ หม่องนี้ได้บ่
โดย
เจ้าจะขุดออกไหวบ่โพนนี่คือยังใหญ่อยู่
สิได้อยู่ติ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วเนาะ
โดย
คอยขุดไปสะลงมามื้อเล็กมื้อน้อยนะพี่น้องเอ้ย เออ ช่างก็คือหาช่างนำบ้านนี่บ่
โดย
โดยคือแบบเพื่อนเฮานี่หาน้องเดือนฮู้บ่แบบสิเฮ็ดแบบใด แบบ
โมเดิร์น
เอาโมเดิร์นด้วยบ่
โดย
โมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายกับโมเดิร์นนี่แหละที่ว่าสิง่ายแน่เนาะ
โดย
บ่เปลืองไม้ปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าสังกะสีก็เฮาแบบมุงซัวเดียวลงเลย
โดย
โดย โมเดิร์นเพิ่นว่าเนาะทางน้องเดือนเพิ่น จังใดก็ขอให้ทั้ง สองคนเพิ่นเนาะความผันก็ขอให้ท้งเอื้อยเพิ่นก็วิหนี้วิสินแล้วก็มี
โดยั โดย
เงินมีคำเป็นของตัวเองพี่น้องเอ้ยทางน้องเดือนก็ขอให้ได้เฮือนไวๆเนาะ
โดย สาธุ
เป็นของเจ้าของพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องกระตูบนี่ก็โอ้ยยังบ่คักปานใดเด้ว่าซั่นเนาะ <laughs> เวลาฝนตกลมมาก็อยากย้านอยู่เด้น้องเดือนเนาะ
โดย
เพราะว่ามัน ยังอยากหัวอยากพาอยู่พี่น้องเอ้ย เออ โดยคือตอนแรกนี่ก็สิพากัน ขึ้นเข้าบ้านบ่
โดย
โดย
ใช้สาแล้วเจ้าเล้งเจ้าย่างมาบ่นี่
ย่างมา
พากันย่างมานี่
โดย
ซาเล้งขี่บ่ได้แล้ว
สลิงเพ
เพ
แล้วโดย
โดย
เจ้าว่าเพตอนเอื้อยมานี่บ่จัก <laughs> ยันว่าเอื้อยซิ่งโพดเนาะ
สิเล็งเพิ่นเพซิงโพด
คือซาเล้งเพิ่นขี่มาบ่ได้แล้วเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า มื้อนี้ก็มาแสดงความดีมุกดีใจนำเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ สดซอยมาพี่น้องเอ้ย โดย จังใดก็สิได้ขอ ตัวจบคลิปหรือกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะโดยจังใดก็สู้ๆเด้อทั้งสองเด้อเนาะโดยสบายด
โดย โดีย สบายด
โดี ย โดยโอเคเนาะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้กะ แสดงความดีมุกดีใจครับเอื้อยเพิ่นหรือว่าทางน้องเดือนเนาะ ที่ว่าเพิ่นมีความฝันพี่น้องเอ้ยทางน้องเดือนก็อยากได้เฮือน ไวๆนี่แหละพี่น้องเนาะก็ยังมีแต่เสาเพิ่นก็ผู้ใดพี่น้องเอ้ย หญ้าก็จะขึ้นเบิดเลยพี่น้องเนาะ ว้าขึ้นท่วมเสาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ดินบล็อกเพิ่นก็ผู้ ก็ถือว่า ตกลงเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าเพื่อชีวิตพรรษาพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยถือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเอื้อยหวันเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าทางเอื้อยเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องFC ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะโดยเอาโอเคเนาะคลิปนี้บ่าวบุญเผยก็สิขอกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย